ข้อคิดหนุนใจ
โดยแชรอน ฮิงค์ ฝ่ายมารดาเคยเย็บเสื้อเล็กๆนำมาให้เขาทุกปี เมื่อนางขึ้นไปพร้อมกับสามีเพื่อถวายเครื่องบูชาประจำปี 1 ซามูเอลบทที่2ข้อ19 นางฮันนาคงเป็นเหมือนผู้หญิงหลายคนที่อธิษฐานทูลขอลูกอย่างสุดหัวใจ พอซามูเอลเกิดมา นางฮันนาก็เต็มล้นไปด้วยความชื่นชมยินดีและพระวจนะของพระเจ้าก็ได้สรรเสริญบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าอันไพเราะ ของนางฮันนาไว้ด้วย นางได้ถวายลูกชายอันเป็นที่รักยิ่งเพื่อให้ได้รับใช้พระเจ้า และนางฮันนาก็ติดตามดูแลซามูเอลโดยการนำเสื้อคลุมใหม่ไปให้เขาทุกปี ผู้เขียนนึกถึงความรักความห่วงใยของนางฮันนาในยามที่ถักทอ จัดเตรียมเสื้อคลุมให้ซามูเอล ผู้เขียนบอกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ รู้สึกเจ็บปวดเมื่อต้องปล่อยลูกไปบางครั้ง อาจจะเป็นการไปส่งลูกขึ้นรถโรงเรียนเป็นครั้งแรก เมื่อลูกไปทัศนศึกษากับชั้นเรียน หรือเมื่อต้องส่งลูกเข้ามหาวิทยาลัย สำหรับบางคนอาจจะเป็นวันแต่งงานของลูก หรือเมื่อลูก ต้องย้ายไปทำงานต่างเมือง บ่อยครั้งที่การเลี้ยงดูคือการปล่อยลูกไป แม้หัวใจของเราจะเต็มไปด้วยความรักและความคิดถึง พระเยซูให้วิธีอันดีแก่เราในการมอบความรักให้กับลูกๆหรือคนที่เรารัก เมื่อพวกเขาโตขึ้นหรือต้องย้ายจากไป พระองค์ตรัสว่า เราสามารถทูลขอพระเจ้าพระบิดาได้ทุกเรื่อง เราสามารถอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เผื่อลูกของเรา ไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าไหร่ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกัน แต่เราก็สามารถหนุนใจพวกเขาได้ และทูลขอให้พระพรของพระเจ้ามีอยู่ในชีวิตของพวกเขาได้ด้วย คำอธิษฐานของเราที่มีให้กับลูกของเรา ก็เหมือนกับเสื้อคลุมที่นางฮันนาทำให้ซามูเอล คำอธิษฐานของเราปกป้องคนที่เรารัก แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วย ช่างเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีที่คำอธิษฐานของเรา จะเป็นหนทางให้เราสามารถอวยพรคนที่เรารักได้ แม้จะต้องอยู่ห่างไกลกัน ให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่เรารักในวันนี้ ให้เรานึกถึงภาพเสื้อคลุมอันงดงาม อ่อนนุ่ม และอบอุ่น ซึ่งจะโอบล้อมคนที่เรารักไว้ในความรัก
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่